สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับอ่านปฏิพัทธ์ออโต้อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับวันนี้มีรถมารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเป็นคิวของตัวที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์ มีลูกค้าถามมันเข้ามาเยอะแล้วนะครับทั้งในหน้าเฟซ inbox ไลน์แอดนะครับหรือว่าโทรเข้ามานะครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถสวยกันอีกหนึ่งคันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับไป สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Toyota Hilux Revo นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะครับตัว J พัทนะฮะสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรถปี 2019 นะฮะแล้วเพิ่งเข้ามาใหม่ประจำร้านเลยนะครับใครที่กำลังหาในส่วนของตัว Revo อยู่นะครับเรามีให้คุณลูกค้าเลือกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะยังไงมาทดลองขับนะครับมาดูตัวรถอะไรอย่างนี้ก่อนได้นะครับรถคันนี้ผมรับประกันเลยนะฮะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับและรถที่ใช้งานในแบบนี้เนี่ยรับรองว่าเราคัดเกรด A รถสวยทุกคันมาให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสภาพด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นอีกสีหนึ่งนะที่มีลูกค้าสนใจกันเยอะมากนะครับไม่น้อยกว่าสีขาวเลยนะครับคันนี้เป็นสีเทาดำเมทัลลิกนะฮะเดิมๆโรงงานเลยนะครับแต่งกับอะไรก็สวยนะครับแต่งกับอะไรก็หล่อนะครับสำหรับในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวกระจังหน้าใหม่แล้วนะฮะเป็น MY18 นะครับ MY18 โลโก้ Hilux นะครับโครเมียมโคมไฟหน้าหลอดฮาโลเจนเดิมโรงงานนะครับไฟตัดหมอกยังไม่มีนะครับส่วนของเรื่องไฟตัดหมอกเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากได้เนี่ยเพราะว่าจะมีในส่วนของคุณลูกค้าที่วิ่งงานกลางคืนด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันหน้าร้านนะฮะแน่นอนนะครับเรื่องเล็กน้อยนะฮะตรงนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับส่วนของพวกของแต่งอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นเดิมๆโรงงานนะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับปี 2019 นะฮะใหม่กิ๊บเลยนะครับใครได้คันนี้ไปเนี่ยรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่า ในส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราได้รถปีใหม่มานะฮะลูกค้าได้ใช้งานกันยาวๆนะครับและตัวรถที่สภาพสวยนะฮะและก็บริการหลังการขายนะครับตรงนี้เราไม่แพ้ที่อื่นแน่นอนนะครับในส่วนของด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราไปดูในส่วนของด้านข้างต่อดีกว่าครับเรามาต่อในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยนะฮะสำหรับตัวด้านข้างนะครับแก้มเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนแก้มมานะครับตัวสีด้านข้างสวยนะฮะแล้วก็เป็นตัว ยอดขายดีนะครับประจำร้านด้วยเช่นกันนะครับสำหรับในส่วนของด้านข้างเนี่ยจุดเด่นๆอีกอย่างนะครับนั่นก็คือในส่วนของล้อแม็กนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะออกเป็นเพลาเดิมเพลาลอยนะครับเราใส่แม็กคู่หน้าให้หมดนะครับสำหรับคันนี้เป็นล้อเวลนะครับขอบ 18 นะครับแล้วก็ยางปี 2020 นะครับตรงนี้เนี่ยผมต้องเน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งฮะในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ชอบเวลนะครับเราจะมีลายยอดนิยมอะไรต่างๆที่วัยรุ่นนิยมกันนะครับอาทิเช่น TE 37นะครับ CE 28 RE 30นะครับ RPF 1นะครับลายพวกนี้คุณลูกค้าสามารถ request เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะครับโอเคนะสำหรับตัวนี้เป็นตัว J Plus นะครับก็คือจะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะฮะแล้วก็มีการตัดด้วยตัวโครเมียมนะครับโลโก้ Hilux โลโก้ 2.8 นะครับกันศาสตร์เบ้ารองมือมือเปิดเป็นโครเมียมนะฮะพวกนี้ก็คือชุดแต่งที่เขาติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งฮะจุดที่ใช้ขนของเลยครับแล้วก็ขาดไม่ได้เลยในส่วนของตัวคอกนะครับคันนี้เป็นคอกเหล็กแป๊บฟ้านะครับถ้าอยากได้เป็นตู้ทึบล่ะได้ไหมได้นะครับเรามาเลือกความสูงกันเลย1.8 เมตร2เมตร2เมตร10นะครับหรือว่าคอกสูงนะฮะคุณลูกค้าบรรทุกหนักก็จริงนะครับแต่ไม่จำเป็นใช้คอกสูงเอาเป็นคอกเตี้ยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับมาเลือกกันที่ร้านได้เลยส่วนที่สำคัญอีกอย่างนะตรงนี้เราไม่พูดไม่ได้เลยนะครับสำหรับตัวล้อกระทะนะครับคันนี้เป็นล้อกระทะขอบ15นะครับแล้วก็รัดด้วยยาง XCD ปี 2020 นะครับทุกอย่างเราเบิกให้กับคุณลูกค้าใหม่หมดนะครับรถปี 2019 นะฮะแม็กคู่หน้าขอบ 18 พร้อมยางปี 2020 นะครับแล้วก็ส่วนล้อหลังก็ล้อกระทะผ่าขอบ 15 แล้วก็ยาง XCD ของมิชลินนะครับปี 2020 เหมือนกันนะฮะในส่วนของเรื่องการบรรทุกเนี่ยเรารับรองนะครับไม่แพ้ใครแน่นอนโลจิสติก4ล้อเนี่ยเราขึ้นชื่อนะครับตอนนี้เนี่ยรถตอนเดียวของเรานะฮะทั้งเพลาเดิมแล้วก็เพลาลอยติดตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่ว่าคุณลูกค้าจะเลือกใช้งานแบบไหนนะครับถ้าเกิดเราบรรทุกหนักเยอะหน่อยนะครับเอาเพลาลอยไปนะครับแต่ถ้าเกิดเราบรรทุกตัน2ตันนะครับวิ่งเคอรี่ Shopee Lazada อะไรแบบนี้นะครับเอาเป็นเพลาเดิมนะฮะเรามีรองรับให้กับคุณลูกค้าทุกคนแน่นอนนะครับในส่วนของด้านข้างนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราไปดูในส่วนของด้านท้ายต่อก่อนครับเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างครับสำหรับรีโวคันนี้เนี่ยท้ายสวยนะครับฝาท้ายไม่เคยโดนชนมาแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนด้วยนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยโลโก้อะไรอย่างนี้มีให้ครบหมดไฟเบรกตรงที่3นะฮะไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ตัวล็อกฝาท้ายนะครับตรงในส่วนนี้นะฮะในส่วนของช่วงล่างนะครับก็จะมีโช้คไขว้กันฝั่งละ3ตัวนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้กล้องแพนเก็บให้ดูอีกทีนึงนะครับแหนบนะฮะฝั่งละ11แผ่นนะครับตรงเตงสาแหลกนะครับสกีนะช่วงล่างคือจัดเต็มหมดแล้วนะครับรถพร้อมสำหรับใช้งานทันทีสำหรับคันนี้นะครับถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะที่มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะครับในส่วนของรถที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับที่เป็นเพลาลอยนะครับตอนนี้เรามีรถรองรับให้กับคุณลูกค้าแล้วนะครับใครสนใจนะครับหรือว่ากำลังมองหาตัวรถที่จะเอาไปวิ่งงานนะครับหรือว่าเรามีงานอยู่แล้วยังไม่มีรถนะครับ คันนี้ตอบโจทย์กับคุณลูกค้าได้แน่นอนนะครับสนใจนะฮะอย่ารอช้านะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนจัดไฟแนนซ์ก่อนได้ก่อนนะครับตรงนี้นะฮะถ้าเกิดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับโอเคในส่วนของด้านท้ายก็จะประมาณนี้นะครับเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารต่อดีกว่าครับเรามาดูส่วนภายในห้องโดยสารของ Revo เพลาลอยคันนี้กันบ้างนะครับสำหรับคอนโซลหน้านะครับก็จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าหรือว่าถุงลมนิรภัยนะฮะ Revo นะครับจะมีแอร์แบ็กมาให้3ใบนะครับก็คือฝั่งส่วนคนนั่งข้างคนขับนะฮะตรงพวงมาลัยนะครับแล้วก็ตรงหัวเข่าคนขับนะครับในส่วนคอนโซลกลางเนี่ยก็จะมีตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะครับเราสามารถเปิดหรือปิดทำงานได้นะครับและในส่วนของ CD วิทยุ MP3 นะฮะก็จะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับนี่คือออปชันที่ให้มาสำหรับตัว Revo นะครับค่อนข้างจะโอเคเลยแล้วก็ตอบโจทย์เลยนะครับเพราะว่าจุดประสงค์หลักในการใช้งานเนี่ยก็คือใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับออปชันเสริมอย่างเช่นเชื่อมต่อบลูทูธอะไรมาเงี้ยผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ USB นะฮะ AUX นะครับแอร์ยังเป็นแบบปรับ manual อยู่นะฮะแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับสภาพภายในสวยนะครับส่วนอันนี้เนี่ยเป็นตัว J Plus นะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับเกียร์ manual 5 speed นะฮะมีปุ่ม Eco Mode นะครับแล้วก็ Power Mode มาให้พร้อมแล้วเรียบร้อยเบรกมือนะครับมีให้ครบนะทุกคันนะที่เป็นเพลาลอยมาเข้ามาที่ร้านนะครับมีเบรกมือให้หมดนะฮะตรงนี้คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพลาลอยสวยกิ๊บนะ และในส่วนสุดท้ายนะครับในเรื่องของเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับเดิมๆโรงงานสภาพสวยนะฮะอย่างที่บอกนะครับคุณลูกค้ารถปี 2019 นะครับระยะการใช้งานตัวรถภายในภายนอกยังสวยอยู่นะครับรถคันนี้เนี่ยเหมือนคุณลูกค้าได้ออกรถป้ายแดงอีกคันเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้เนี่ยเราต้องมาคุยในเรื่องของเอกสารในการออกรถนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับตรงนี้เราเข้ามาคุยรายละเอียดกันที่หน้าร้านได้นะครับหรือว่าเห็นคลิปนี้แล้วสนใจนะครับแคปคลิปนี้มานะฮะแล้วก็ทักเข้าไป inbox ก็ได้นะครับหรือว่า LINE แอดของทางร้านก็ได้นะครับในส่วนภายในภายนอกเราดูกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปดูอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญของตัวรถคันนี้กันบ้างนะครับนั่นคือในส่วนของห้องเครื่องนะครับไปดูกันเลยครับ เรามาดูสภาพของห้องเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะครับรหัสเครื่องก็จะเป็น 1GD นะครับในส่วนของห้องเครื่องเนี่ยสวยนะครับไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับคานหน้านะครับแก้มข้างเม็ดอาร์คตะเข็บทุกอย่างเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับเม็ดสี QC อะไรอย่างนี้ยังอยู่เลยนะครับแล้วก็แผ่นเพจนะฮะ19 19 แท้นะครับสติกเกอร์มกนะครับแล้วก็แผ่นกันความร้อนนะครับทุกอย่างอยู่ครบเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับคันนี้ผมรับประกันเลยนะครับเป็นรถสวยคันหนึ่งนะครับที่สภาพพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็รอลูกค้ารับกันไปเป็นเจ้าของนะครับใครจะรีบจองนะฮะจัดไฟแนนซ์นะครับหรือว่าซื้อสดเรามาคุยกันนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามีส่วนลดอะไรอย่างนี้ให้แน่นอนขอให้คุณลูกค้าอยากได้รถจริงๆนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับโอเคนะเราดูในส่วนของตัวเครื่องไปแล้วนะครับเรามาพูดกันในส่วนของเรื่องราคากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Hilux Revo 2.8 J Plus นะครับรถปี 2019 นะฮะราคาอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับผมย้ำอีกรอบนึงนะครับ 59,000 บาทนะครับเครดิตดีดาวเริ่มต้น 29,000นะครับเครดิตดาวเนี่ยอยู่กับอาชีพนะครับแล้วก็รายได้ของคนลูกค้าด้วยถ้าเกิดเครดิตดีนะครับดาวเริ่มต้นเลย 29,000 บาทนะครับใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะฮะรถเพลาลอยนะครับใช้งานอย่างนี้นะครับสภาพป้ายแดงแบบนี้นะครับล้อแม็กนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ชอบลายนี้ก็สามารถเปลี่ยนลายได้นะครับส่วนช่วงล่างอะไรเงี้ยคือพร้อมเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจัดมาเต็มๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมีคลิปมารีวิวรถให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดใครสนใจรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับมีตรงไหนเพิ่มเติมยังไงนะฮะอยากให้ผมพูดตรงไหนเพิ่มเติมอยากดูจุดไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ